สวัสดีทุกคนเลยนะครับ และวันนี้มาอยู่กับผมก่อน และวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Line Rangers แล้วก็ อ่า ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรม สิบเอ็ด ครบรอบ สิบเอ็ด ปี ก็ อ่า จะมาพูดคุยกันนะว่ามันจะมาอย่างไง ก็สำหรับอีเวนต์ก่อนครบรอบ สิบเอ็ด ปี อ่า มันจะมีพวงกุญแจแล้วก็การ์ด ถ้าใครที่ไม่ได้ก็ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ ก็คือ ตรงนี้ถ้าใครมีหลาย ไอ ดี มันอาจจะไม่ได้ คนอย่าไปติ๊กตรงนี้นะ อย่าแสดงอีก อย่าไปติ๊ก ก็ให้รับเลย ถ้าของใครไม่ได้ติ๊กแม่ใด มันไม่ได้จริงๆ ให้ทุกคนล้าง cache นะ ล้าง cache ของเกม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย ข้อมูลนะตรงนี้ แล้วก็กดล้าง cache เลยนะ ก็อย่าไปล้างข้อมูลนะ ล้าง cache ก็ได้ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ ให้ทำแบบนี้นะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ให้ลบเกมแล้วโหลดใหม่นะโอเคมันก็จะได้อะพวงกุญแจบาวมา แล้วก็ได้การ์ดสิบปีสิบเอ็ดใบ เอ้ยสิบเอ็ดปีสิบใบมา นี่นะ อยู่ตรงนี้ก็ ทุกคนก็จะได้ มันจะเริ่มอินตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดมันจะอัปเดตแล้วใช่ไหม ก็ ตรงนี้ ทุกคนอย่าเอาพวงกุญแจบาวไปย่อยนะ ถ้าย่อยนี่เสียเลยนะ เพราะว่าเดือนหน้าผมเดานะ มันน่าจะเป็นร้านค้าอีเวนต์มาตรงนี้นะเดี๋ยวทุกคนอาจจะดู อุ้ย มันได้เยอะ นี่ไง มันได้เยอะมาก แต่ทุกคนอย่าไปย่อยนะ คนย่อยมันจะเสียดายนะ เดี๋ยวมันจะมีเกียร์ มีอะไรมาแจก มีกบเก้าดาวอะไรมาแจก เดี๋ยวคนย่อยมันจะเสียดาย มันจะเก็บยากนะ ก็อย่าไปหาย่อยนะ ก็ ผมว่ากิจกรรมบาวมาที่จะมาใหม่ตรงนี้มันคือแบบ อะไรนะ มันจะเป็นบาว ผมว่าเท่นะ เท่มากบาวอ่ะของคนไทยใช่ไหม คนไทยออกแบบอ่ะ ผมว่าโคตรเท่อ่ะ แบบมันจะเป็นรูปช้างรูปอะไร แล้วก็ แจกรูบี้แจกอะไรอีก แล้วก็กรรมจะมาเดือนหน้ามันจะมีอะไรบ้าง ผมว่าน่าจะมีร้านค้าอีเวนต์ แล้วก็กระดานหมุนน่าจะไม่มานะ ผมว่าก็สำหรับใครที่รอก็ต้องเสียใจด้วยนะ โอเค ก็เราเรามาอัปเดต ไอ ดี ให้ดูว่า ไอ ดี ผมไปถึงไหนแล้วตอนนี้ ก็คือผมสุ่มได้ตัวนี้มา แล้วก็ผมจะทำมาซิลเป็น HyperMAX ก่อนนะ อันดับนี้ <laughs> อันดับแรกนะ โอเค เพราะผมได้ไปฟาร์มมาแล้วนะ อึ๊บ อึ๊บ เอาใส่เข้าไปครับ โอเคนะ ขออนุญาตยัดก่อน ปึ๊บ อื้อหือ เป็น HyperMAX นะตอนนี้ ก็เออหน้าผมว่ามันมีรูปหลุดมาอยู่นะ คนก็หาไปดูเห็นอะไรจะเอา มันจะมีแบบรูปหลุดมา ผมว่าแซลลี่ตัวน้อยๆน่าจะเป็นตัวแจก แล้วก็เบาเบาตัวใหม่ เบาของคนไทยอ่ะ เบาสยามใช่ไหมชื่อมัน อ่า เบาสยามน่าจะเป็นตัวดี พลังมืดนะ แบบถ้าได้พลังมืดมาก็ดีเลย ดีผมจะได้มีมืดสองตัว ก็ตอนนี้ผมมีหินมืดครบแล้วนะ ผมรอแค่กบผมครบ ผมปั้นเก้าดาวแน่นอน บอสมืด แน่นอนเลย พันเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเรามาปั้นอ่ะในอำเภอกันต่อ แบบไม่ปั้นดิ เอากบยัดมาให้มันเล่นๆ ให้มันเล่นได้ เออ ก็ตอนนี้กิจกรรมที่ part มันมาแล้วนะ อันนี้มันมาแล้ว อืม นี่ไง มันมา มันจะมีกบ ultra แล้วก็ หนึ่งร้อย ruby นะ เก็บครบพันหกอ่า เป็นพวงกุญแจบาวนะ ทุกคนก็เก็บไว้รอเดือนหน้าละกัน มันจะมา ก็อดมืออีกนิดนึงนะ ใครที่อยากจะช่วยก็อดรอนะโอเคเดี๋ยวเรามารับบี้กันเลยว่าผมปั้นไปสองตัวมันจะได้ประมาณสิบบี้นะ ก็เพชรผมก็จะถึงอ่าหนึ่งพันหกร้อยบี้แล้วนะ ตอนนี้ เออหนึ่งพันเจ็ดร้อยดิเจ็ดร้อย ruby นะ โอเค อืมโอเค เหลืออีกแค่สิบบี้ก็จะถึงพันเจ็ดแล้ว ก็ลีกไอดีนี้เหรอ ไม่ได้ดันนะช่วงนี้ อืม อยู่ก่อนหูย อุ้ย คนมาตีแพ้เยอะอยู่นะ คนมาตีผมแพ้อะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะตีเล่น พี วี พี ยังไงเออ ไอดีนี้ผมทำ อ่า ไม่ได้รีตู้กบดิ เออ แป๊บแป๊บแป๊บนะ ก่อนที่จะไป ผมขออนุญาตรีหาตู้กบดีๆ โอเค ผมจะหากบรอเดือนหน้านะ เดือนหน้าอาจจะมีตัวโหดๆมาก็ได้ โอเค ขอกบแล้วกัน กบ โอ้ กบเจ็ดดาวจบแล้ว ก็สำหรับกิวผมตอนนี้ ผมก็เก็บเหรียญกิวกับเพชรกิวอยู่นะ เพื่อจะเอาไปแลกกบม่วงนะ ก็วัดมืดผมตอนนี้มันบวก สิบ เอ็ด เหลืออีกหนึ่งตัวมันจะเป็นบวก เออ เหลืออีกเก้าตัวมันจะแม็กนะ ก็ อ่ะ ตอนนี้ผมลองมันรีเดือนหน้า ผมจะปั้นบาว อ่า อะไรนะ บาวอะไรนะ เขาเรียก อืม บาวเต้าหุย เต้าวีอะไรนะ บาวเลือดร้อนนะเออ ผมจะปั้นมาให้มันผ่านด่านห้าสิบ ให้มันเอามาสะท้อน damage นะ ผมเล่นไม่ผ่านด่านเจ็ดสิบนะ ให้เอามันมาสะท้อน damage เพื่อให้ผ่านนะ ก็ประมาณนั้นแหละสำหรับแผนนะ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ด่านก็ไม่ได้ดัน ดันแบบดันไม่ชนะ เออ ก็ น่าจะได้แค่ดัน พี วี พี แหละ โอเค เดี๋ยวมาดัน พี วี พี ทุกคนดูเลยกันนะ ว่า อ่า เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บก่อนจะดัน พี วี พี ดูกิจกรรมบิโกให้ทุกคนดูก่อน นี่ไง ผมเหลือแค่ช่องเดียวนะ ก็ช่องเดียวนี้ผมน่าจะทำเสร็จภายในอาทิตย์นี้แหละ อืม โอเค ขออนุญาตดันแบบ ดันโอเค ดันแล้วก็จะพูดคุยไปด้วยนะ ผมว่ารูปหลุดมันมาสี่ตัว อ่า บูรูปหลุดมันมาสี่ตัวนะ แล้วก็มันจะแจก มันน่าจะแจกหนึ่ง แล้วก็เป็นธาตุไม้อีกสอง แล้วก็ธาตุมืดอีกหนึ่งนะ ประมาณนั้นแหละ ผมเดาๆนะ ลองใส่ทีมนี้ดูว่าจะไหวหรือไม่นะ โอเค มาลองดูกัน โอเค ไหวไหมนี่ บอสมืดผมใช้ skill รัวๆไง มาดิ มาดิ มา มามามา มาดิ ดู ดู มา มา ไม่ได้กลัวนะ อืม ต่อให้เลย อุ้ย นี่ไง นี่ไง ล้มหมดเลย แล้วบอสมืดผมไม่ยิงอะไรเลย เฮ้ย ยิง ยิงอยู่ ยิงอยู่ ดูดิ ถุงเงินขึ้นหัวเขานะ ถือว่าเป็นบอสมืดยิงนะ ดูถุงเงินขึ้นหัวเขาดีๆนะ มันจะสลับกันอะมันจะเป็นของบราซิลนี่ถุงเงิน ถุงเงิน น่าจะไหวแหละทีมผม ทีมผมก็ถือว่าตึงอยู่พอสมควร ไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ยจบเลย อะไรนี่ทีม แพ้แล้วนะ ผมคิดว่าจะไหวนะ ลืมดูเกียร์บอสมืดเขาเลย เกียร์เขาน่าจะตึงกว่านะ หรือไม่ช่วงนี้บอทมันตึงด้วยไง โอเคไม่เป็นไร ก็ยอมยอมเข้าไป เขาไม่มีบอสมืดดิ เออ ดาวินซี่เขาเนาะ เออ ลืมลืมลืม โอเค ยังไม่ยอมแล้วกันนะ ขอสู้จนตัวตายเลยแล้วกัน โอเค มา ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว สู้จนตัวตายแม่ง มาดิ โอเค ผมขี้เกียจยื้อ ผมยอมแม่งเลยแล้วกัน อืม ยอมยอมยอม ไม่ไหว ไม่ไหว ทีมเขาตึงนะ อืมฮึอืม เอ้ย ว่าอยู่บอสมืดทำไมแหละๆอ๋ออัตราใช้ skill อืม บอสมืด ควรเอาเกียรติธาตุนะทีมนี้ ผมแนะนำเลย ก็ทีมใครไม่รู้นะ อัพเกียรติธาตุมันจะดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ buff อ่า ตัวห้องนี้เดี๋ยวมันจะ buff ใช้ skill buff ต้าน skill ให้เองนะ อย่าไปเอาใช้ skill เลย เดี๋ยวมันจะ buff ใช้ skill ให้เองก็ได้นะ มันมีตัว buff อยู่นะ ก็ไม่ใส่ก็จะดีกว่าเคทีมนี้เหรอ มีดาวินซี่ ดาวินซี่ผมอยากได้นะ แต่ผมไม่ได้ ก็ไม่ตี มันโกง อืม ตัวนี้ไม่ตีนายอำเภอ ตัวบินนะ ไม่อยากตีกับ อยากตีตัวบิน อืม อืม โอเค หลับ อ่า การ์ดตอนนี้ผมแนะนำเลยให้เก็บไว้นะ อ่า ใครที่อยากได้ก็สุ่มได้เลย แต่ผมแบบพอแล้วนะ ผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาแล้ว ก็คือพอแค่นี้แหละ แบบผมมีครบแล้วอะแล้วก็เก็บการ์ดไว้ ดองการ์ดยาวๆรอเดือนหน้านะ เดือนหน้าผมอาจจะได้แท้งทัดมืดก็ได้นะ แท้งทางป่วนนะ ถ้าได้ก็โก้เลย โกโก้เลยถ้าได้ก็ โอเค นี่ไง ทีมแบบนี้เขาน่าจะเล่นตัวเก่าแล้วนะ แต่รู้สึกว่าอะไรนะ อ่า ตัวนี้ยืนอึดมาก โอเค พุ่งมาทีมผม ใส่เข้าไป ตีเขา โอเค ชนะแล้วแหละ ไม่ต้องปล่อยตัวเลยก็ได้ โอเค ชนะแล้ว ชนะแล้ว ชนะนะ ไอดีนี้ผมเคยขึ้นทองสองไปแล้วหรือยังนะ ผมลืม อืม ไม่รู้ดิ ลืม ลืมจริงๆนะอันนี้ ไม่ได้แอคเลย แบบผมลืมนะ อืม อ่า ไม่ไหวดีทีมนี้ไหวไหมแค่ลองใส่ใส่ดู อาจจะ อุ้ยลืม damage ธาตุไม้ไม่หนักนะ ไลออสไม่ได้มี damage นะ ลืมลืมลืมเกือบตีแล้ว เขาแบบมีตัวบินด้วย เดี๋ยวผมตีไปผมไม่ไหว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไมกี้ไมกี้หลุดนะไมกี้เวลหนึ่งนะโอ้โหแต่ทีมแต่ทีมเราข้างเขาตึงฮะ แต่เราข้างเขาตึงลองใส่ดูไม่เป็นไร ถึงเขาจะ อืมแต่ผมลองใส่ดูไม่เป็นไร ถึงทีมเขาจะแลดูได้เปรียบนะ แต่ผมเชื่อมั่นใน บอสมืดของผม นี่ไงออกมาสองตัวยิงไปก่อนเลยอันดับแรกโอเค ยิงไปก่อนแล้วก็ ผม combo ล้างปางใส่ไม่ใช่ล้างปางนี่น้ำแข็งแต่ลืมกดลูกไฟนะกดไม่โดนตะกี้ แล้วก็นี่มาดิมาดิไลออสหูยไลออสโดนอะไรอะไลออสเอาดี ไลออสสวย สวยสวย อย่าไปกลัวไมกี้เขาเวลหนึ่งเอง ใส่เข้าไป ใส่เขาใส่ใส่ไปใส่ไป ใส่ไปอือหือ โอเค บอสมืดกับไลออสใครจะตึงกว่ากันมาลุ้นกัน ก็ไลออสสิครับไลออสตัวเพิ่งมา โอเค ดูมาซิลผมนะกองทัพอย่างเยอะดูบอสมืดโอ้โหนี่ไงใครว่าบอสมืดไม่ใช่ skill นะมันใช้นะเดี๋ยวมัน buff ไซ buff อะไรกันเองดูดิ แบบโดดยิงโดดยิงอ่ะ บอสมืดสุดโหดกระโดดยิงอ่ะมาดิ โอเค อืม มาดิ ไม่ได้กลัวนะ อ่าหืมเขามีตัวบินด้วยเหรอผมลืมดูนะ โอเคชนะ มาดิถึงทีมเขาจะแลดูได้เปรียบแต่ทีมผมเชื่อใจในบอสมืดเถอะครับเดี๋ยวคุณจะรู้เองหืมอย่างตึง โอเค ทีมนี้ไม่ไม่ได้นะ damage น้ำไม่แรงนะ บอกเลย อืม อืม แมวแมวแมว ใช่เดี๋ยวลองมาสุ่มอ่ะกิจกรรมบิงโก หนึ่งรอบนะว่าจะออกซ่องที่เหลือไหมซ่องที่เหลือก็คือซ่องเหลืองๆนะ อืมเกือบเกือบนะข้างบนนิดนึงข้างบนนิดนึง แค่นี้แล้วกันนะแบบไม่อยากอัปเดตอะไรมากมายนะก็สำหรับอ่ารูบี้ก็เก็บรอยาวๆแล้วก็ตอนเดือนหน้ามาเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันแบบรัวๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน